เติมเกมได้นะครับ นี่เลยครับ ตัวนี้เลยนะครับผม นี่คือเว็บเติมเกม สบายสบายคุ้มๆนะครับ ผมเติมไปเยอะมาก นะ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคนมาก่อนมาหลังนะครับผมจะสวัสดีไว้ก่อน วันนี้ก็อยู่กับ เกม ROV กับ อีเวนต์ Sword Art Online เป็นชั่วโมงสุดท้ายกันแล้วนะครับ โอเค นี่ครับเหลือ skin อาซึนะตัวสุดท้ายผมไม่อยากพลาดเลยนะ มานะครับผม มาลุ้น ผมไม่อยากแชร์เลยอะเอาตรงๆให้เขามาดูทีหลังเอาแล้วกันแล้วว่าจะเสียใจนะ10 ครั้งครับ ไอเทมกระจอกกระจอกเอามาทำไม ไม่ติดคีย์เลยวะ โคตรอันนี้ละมึงเนี่ย คีย์นิคอน คีต้องงี้ 19,000ไปดิ นี่ได้ง่ายขึ้นนะ ไม่คิ ขอบคุณครับ ไม่ที คิ ขอบคุณ ไม่ทีคิ ขอบคุณครับ ขออีกทีคิ ขอบคุณครับ อะไรเนี่ยเล่นอีก10 รอบ ผมว่ากดทีละครั้งดีกว่า เดี๋ยวกล่องจดหมายเต็ม โอ้โหเต็มกล่องเลยอะ ยัง โอ้โห ขยะทั้งนั้นเหรอ เยอะไปก็ไม่ดีนะ โอเค เสร็จจบ ขี้เหรอ ไม่ขี้เฉยเลย ไม่ขี้ นี่ไงขี้ ขี้ไหม ไม่ขี้ว่ะ เหลืออีก60เอาไว้เพื่อ มาขี้รอบหลังไม่เหมือนเลย รับ ของดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ 3,700 คูปอง หมด 3,000 คูปองนะ สกินนี้หมด 3,000 คูปองนะครับ โอเค 3,000 3,000 มียัง เรียกใคร ว้าว สุดยอด จบ 3,000 ครบ แคปเลยนะ ดูได้อะไรบ้างเนี่ย ขอบคุณครับอยากได้สักชิ้นเติมไปเกือบหมื่น เกือบหมื่นจริงๆเหรอ อันนี้ขายทิ้งนะ โอ้โห 11 เอฟเฟกต์ถาวร ใช้ ใช้ ใช้ไป จะแพงนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ 1 ชั่วโมงสุดท้ายขอให้ได้